เจ้าของที่นาแกขุดค้นพบ บางคนก็ไปขูดต้องไปขูดเองครับอันนี้ต้องไปขูดเอง นะฮะ หรืออีกวิธีหนึ่งครับคุณผู้ชมนั่งอยู่ใช่ไหมฮะแหมเสียดายนะเราก็ไม่ได้ออนไลน์ทางโทรทัศน์ดาวเทียมไม่งั้นมันจะสนุกไงขูดทางทีวีนี่ท่านก็ไปขูดจอคอมพิวเตอร์รูป นะครับเห็นภาพต้นตะเคียนไหมฮะนะไปขูดจอ เผื่อเลขจะออกเอาแป้งลงก่อนนะครับต้องเอาแป้งลงก่อน <laughs> เวลามีหญิงท้องแก่คลอดลูก ทีไรมันมักจะเป็นข่าวหวยนะมีคลอดในรถ มีตำรวจทำคลอดบนแท็กซี่ว่ากันไปแหมพูดเรื่องหวยแล้วมันก็ต้องมาข่าวนี้นะฮะแก้ราคาหวยคืนความสุขคนชอบเสี่ยง พลเอกประยุทธ์ พลเอก ประยุทธ์พลเอกสยุทธ์ มีคนถามผมว่าเอ๊ะพลเอกประยุทธ์กับจอมพลสฤษดิ์นี่เป็นฝาแฝดกันป่ะแหมผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอาจจะกลับชาติมาเกิดอะไรเงี้ย เขาพูดใจคล้ายกันนะข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะ โหไหมเท่นะ เมืองไทยหาคนพูดงี้ยากผมสงสัยอาจจะ กลับชาติมาเกิดนะฮะ <laughs> ฝาแฝดผมไม่ใช่ว่าเกิดคนละเวลาเอ้าเราก็ตลอดรายการเราก็เลี้ยวเข้าไปเรื่องอื่นเวลาที่จะขึ้นหัวข่าว แก้ราคาหวยคืนความสุขคนชอบเสี่ยงครับชอบเสี่ยงนะครับไม่ใช่ชอบเสียว นะฮะทั้งเสี่ยงทั้งเสียวครับ ทั้งเสี่ยงอยากทั้งเสี่ยงอยากทั้งเสียว เล่นหวยไทยเท่านั้นฮะ ไม่ของจอกเลยแหละ พลเอกวินไทยโอ้โหเพิ่มยศให้แกครับพันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกอะโอ้โห ในฐานะทีมโฆษกคสช.บอกโหอ่านผิดอย่างนี้บ่อยชอบฮะนะ กรณีที่มีกลุ่มบุคคลพยายามปล่อยข่าวว่าคสช.จะทบทวนหาแนวทางแก้ไขปัญหาเรื่องลอตเตอรี่ให้มีราคายุติธรรมเพื่อนำรายได้ส่วนต่างไปช่วยเหลือสังคม ขอยืนยันว่าคสช.ยังไม่ได้สั่งการอะไร นะฮะเพราะที่ผ่านมาสังคมมีความกังวลว่าส่วนต่างระหว่างราคาเริ่มต้นกับราคาปลายทางของผู้ซื้อหรือยี่ปัวแหมผู้ซื้อ เอาผู้ซื้อกับยี่ปัวมารวมกันผู้ซื้อกับยี่ปัวมีช่องว่างมากเกินไปหรืออย่างไร นะครับก็เลยให้ทางผู้บริหารสำนักงานสลากออมสินไม่ใช่สลากออมสินสลากกินแบ่งรัฐบาล ไปทบทวนให้ได้ราคาที่เหมาะสม แหมก็จะเป็นการคืนความสุขให้คนไทยอย่างแท้จริง นะครับไหนๆก็จะจัดการ มาเฟียในหลายๆอย่างแล้วนะ ตั้งแต่ตู้ม้า นะฮะ วินมอไซค์แท็กซี่ รถตู้นะฮะ เดี๋ยวดูซิว่า หวยจะสามารถจัดการได้หรือไม่ ส่วนอย่างอื่นนะคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราก็คงคุยกันมีหลายเรื่องนะฮะท่านสามารถโทรมาคุยได้ ไม่รู้จะเหลือกันอยู่กี่คนเนี่ย แฟนรายการผมเนี่ย <laughs> บางท่านบอกว่า ส่งมาทาง Facebook นะถามผมทุกวันนะผมก็ให้คำตอบไม่ได้ทีผมก็บอกก็ใจเย็นๆครับพี่มันมี2อย่างไงเดี๋ยวก็ออกอากาศได้พี่ก็เห็นกลับหายไปเลยมันมี2อย่าง <laughs> คือสถานีเขาอยู่ครับอัดกับรายการ คือสถานีเขากลับมาออกอากาศทางดาวเทียมเกิดรายการได้ออกอากาศต่อก็ออกอากาศต่อฮะคือผมอดทนไม่ไหวก็อัดหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มี2อย่างเพราะฉะนั้นพี่ใจเย็นๆแกก็ถามทุกวันนะฮะคนที่มันเคยดูนะครับ เราก็เข้าใจนะ แล้วแถมตอนนี้เนี่ย เปิดทีวีที่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงแล้วเมื่อก่อนยังได้ยินเสียงเฉยๆนะได้ยินเสียงใช่ไหมแล้วยังเหมือนฟังวิทยุ สับหมูไปสับหมูฟังรายการคุณจิมมี่ไปแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วแล้วเปิดเน็ตเนี่ยมันจะติด ให้ลูกเปิดลูกเปิด10 นาทีติดต้องไปเรียกลูกมา เปลี่ยน log in log out ออกเปิดมา10 นาทีติด เนี่ยก็บ่นมาผมก็ครับ ครับอย่างเดียว ไม่รู้จะช่วยยังไง เรื่องที่น่าสนใจวันนี้นะครับเช่นเรื่องฟุตบอลโลกเดี๋ยวเราต้องว่ากันนะฮะอังกฤษกับสเปน จะพูดเรื่องกระเป๋าฉีกเลยก็ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเขาห้ามเล่นพนัน <laughs> พวกอะไรนะพวกคอบอล นะฮะเขาห้ามเล่นพนัน แล้วฟุตบอลเที่ยวนี้รู้สึกดีใจนะคุณผู้ชมฮะเพราะรายการเราเนี่ยเป็นรายการ สำนักข่าวภาพนิ่งแห่งประเทศไทยคือรายการโทรทัศน์เนี่ยเขามีไว้สำหรับภาพเคลื่อนไหว แต่รายการเราเป็นรายการคุยขำๆเก็บตกเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าแล้วคุณผู้ชมโทรเข้ามาเราก็เลยไม่จำเป็นต้องมีภาพเคลื่อนไหวเยอะก็มีคลิปบ้าง แต่ฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยนะครับ ข่าวกีฬาของแต่ละช่องนะฮะเป็นภาพนิ่งทั้งสิ้น <laughs> รู้สึกดีใจมีเพื่อน <laughs> เพราะ ฮิไลท์นะฮะเขาอ่านว่าไฮไลท์หรือฮิไลท์นะ ฮิไลท์นะครับคุณผู้ชมฮะ ไม่สามารถจะเอามาออกอากาศได้เลย ต้องไปดูช่อง 8 RS อย่างเดียว เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคู่นี้ฮะอาร์เจนตินาประเดิมสวยเฉือนวิว บอสเนีย 2-1 ดูภาพนิ่งกันหมดเลย <laughs> รู้สึกมีเพื่อนไงไม่รู้ <laughs> ดูภาพนิ่งกันทุกช่องเลยฮะ นะครับ แล้ว ฟุตบอลโลกปีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ นี่ท่านใดไม่มีหนังสือไปซื้อแบบผมนี่ แม้เราก็ต้องทำแบบนี้นี่เห็นไหม <laughs> แสงมันจ้าไหม ไปซื้อมาครับเล่มละ60 บาทมีหลายยี่ห้อฮะจ้าไหม แล้วเราก็จะต้องจดผลลงไปนะครับ หรือขี้เกียจแบบทุกวันนะฮะเราก็ แปะข้างฝาครับคุณผู้ชมฮะแปะข้างฝา <laughs> นี่ โอ้ยเขามีประวัตินะเดี๋ยวว่าจะนั่งเมาส์กันบ้างนะครับนี่มีประวัติถ้วยแชมป์โลกนะฮะ ก็เพิ่งรู้นะครับถ้วยมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดูแล้วมันก็ สนุกดี นะครับ โมโหอังกฤษกับสเปนนะครับแม่โมโห ดีนะเทพเมสซี่ยังทำให้ท่านต่ออ้าวไม่ได้ไม่ได้พูดเรื่องนี้ไม่ได้ เซียนอยู่รูหมูอยู่ตึก <laughs> นะครับเรื่องบอลโลกนี่คงจะทำให้เราได้มีเรื่องคุยกันในช่วงหน้าอีกเยอะเลยฮะอีกหลายประเด็นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้คือวันจันทร์ที่16เยอรมันโปรตุเกส5 ทุ่มฮะ แฟนจะมานั่งฉีดน้ำหอมหอมขนาดไหนนี่ตบให้สลบไปก่อนครับนะฮะเยอรมันกับโปรตุเกสโรนัลโด สำคัญกว่าครับกับนี่เขาเอาโรนัลโดกับฟิลิปลามเยอรมันเขาทั้งทีมมาได้ทั้งทีมมานะครับ หรือวันอังคารเนี่ยนะฮะวันอังคารไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะก็มีบราซิลเม็กซิโกนี่ก็อาจจะน่าสนใจหน่อย ถ้าไล่ๆมาเนี่ยมันจะวันพฤหัสเนี่ยครับอุรุกวัยอังกฤษเนี่ยมันจะต้องซูดปากแน่นอนเพราะว่าแพ้มาทั้งคู่ฮะ <laughs> หลังพิงฝาทั้งคู่นะครับ เรื่องฟุตบอลโลกเนี่ย ผลเนี่ยคุณผู้ชมคงจะทราบอยู่แล้วล่ะนะผมก็จะเล่าไปเล่ามาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ วันนู้นบ้างวันนี้บ้างเยอรมันโปรตุเกสเนี่ยก็เก่งกันไป คิดว่าเยอรมันน่าจะเอาอยู่นะครับ มาดู เกร็ดเล็กๆน้อยๆของบอลโลกบ้างฮะมีอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เพิ่งเห็นครั้งนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เห็นไม่ว่าจะเป็น goal line อย่างลูกเมื่อคืนนี้ฮะที่เบนเซม่าของฝรั่งเศสยิงเข้าลูกที่2นะครับก็ใช้หลัก goal line เขาใช้คำว่า goal line ใช่ไหม <laughs> ที่เป็น ถ่ายหลายๆกล้องนะฮะให้ดูว่าเข้าแน่นะกรรมการได้ไม่เฟ้อฟ้าแล้วมันมีอีกอันหนึ่งฮะคุณผู้ชมมานอกจาก goal line เนี่ย ก็เป็นสเปรย์วิเศษครับ ฉีดแล้วหายฮะ มีหลายท่านบอกว่าเฮ้ยจิมมี่สเปรย์วิเศษมีจริงเหรอมีดีจริงดิพี่เดี๋ยวไปฉีดเมียกูหน่อย <laughs> จะได้หายไปโอ้โถพี่เมียพี่หายไปแล้วใครจะบ่นพี่ใครจะเก็บตังค์ให้พี่บอกก็จริงเนาะ ไม่เป็นไรมันฉีดแล้วมันหายแล้วมันกลับมาได้นี่หว่า <laughs> สเปรย์ล่องหนนะครับ คุณผู้ชมเห็นนะฮะภาพที่กรรมการเขาฉีดนะฮะคือฉีดปืดเข้าไปแล้วนักเตะเนี่ยต้องยืนอยู่หลังเส้นนะครับ จะต้องรู้ว่าถอยไปแค่ไหนนะฮะแล้วสเปรย์มันก็จะหายไปในเพียงไม่กี่นาทีครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะฮะเจ๋ง นอกจากเทคโนโลยี goal line แล้วก็มีเรื่องของสเปรย์ล่องหนภาษาอังกฤษไม่มีครับ <laughs> ไม่รู้จะคำว่าอะไรไปกัน <laughs> สเปรย์แวบ แวบสเปรย์ฮะ นะฮะนี่เก็บตกเรื่องฟุตบอลมีแวบสเปรย์สเปรย์แวบ นะครับ <coughs> เรื่องทั่วๆไปนี่คงเป็นคสช.รายวัน แล้วก็ว่าเรื่องคสช.ไปแล้วเรื่องหนึ่งคือเรื่องลอตเตอรี่ใช่ไหมฮะ แล้วคสช.ตัวนี้เขาจะมีตอน 6 โมง 6:15 ตอนเย็นคุณผู้ชมครับ ต้องอย่าเซ็งฮะเมื่อวานดู Thailand Got Talent ดู ทีมอะไรนะ แดนที่เขาพิการ แล้วก็คุณป้าสองคนดูโอคสช.โผล่มา <laughs> นะครับ ส่วน <coughs> เรื่องอื่นๆนะครับ ที่จะเมาส์คุยกันได้แหมน่าสนใจบางงานก็ต้องลงลึกในรายละเอียดแล้วก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะเช่นล้างบางบอร์ดรัฐวิสาหกิจ แล้วก็รัฐวิสาหกิจเห็นว่า โบนัส อาจจะต้องถูกเขาเรียกว่าอะไรดีนะ ถูกตัดแหมใช้คำว่าตัดมันรุนแรงไป ถูกทำให้น้อยลง <laughs> ถูกทำให้น้อยลงครับงั้นใครที่บอกทำงานรัฐวิสาหกิจสบายแฮเก่าสะดือสิ้นปีโบนัสตึมก็มีเสียวแล้วครับงานนี้นะฮะทั้งปตท.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ พวกนี้เนี่ยโดนหมดฮะหรืออย่างบางอันที่ขาดทุนนะธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย SME Bank อะไรพวกนี้ขาดทุนแต่ให้โบนัสเยอะอ้าว อย่างนี้ก็ต้องถูก เพ่งเล็งหน่อยละครับ เราก็จะสลับข่าวปัจจุบันกับสลับข่าวที่ ทีมงานเขาก็หามาให้ผมนะฮะคุณผู้ชมนี่ก็น่าสนใจนะ คนงานโรงงานหมี่จีนหลุดภาพใช้เท้าย่ำนอนเล่นบนกองหมี่ เห็นแล้วแทบอ้วก โอ้โหดูดิฮะ หมี่จีน เห็นไหม เนี่ย มันเอาไปกิ้งเลยฮะมันคิดว่าเส้นหมี่นั้นประดุจ หนึ่งดังเตียงนอนที่บ้าน ดีนะมันยังแค่กิ้งนะ เนี่ยเอาเท้าโยงเท้าเหยียบกินลงกันไหมเนี่ย ครับ มีวัยทีนฮะ ไม่ใช่มีวัยรุ่นนะมีวัยตีนครับดูนะโอ้โห โรงงานนี้ แต่หลังจากมีข่าวนี้ไปเนี่ยเห็นรู้สึกว่าก็โดนปิดโรงงานนะครับ แต่เอานี้มานั่งเล่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะคิดถึงเวลาที่เวลาเราไป กินร้านอาหารอะไรพวกนี้เนี่ยนะเดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องของผมนี่ต้องบอกก่อน โรงงานนี้ก็ชื่อเส้นหมี่ ท่งเฉิง นะครับเนี่ยอยู่ที่เมืองตงกวน บอกภาพนี้น่าจะถูกถ่ายไว้ช่วงตรุษจีนนะฮะก็โรงงานก็ถูกปิดแล้วเจ้าของโรงงานก็ต้องจ่ายเงินชดเชยหรือจำคุกประเด็นมันคือว่าแล้วโรงงานที่เราไม่เคยเห็นนะ คุณผู้ชมลองนึกดูนะฮะ โรงงานที่เราไม่เคยเห็น การใช้มือไม่ได้ใส่ถุงมือ ใช่ไหมครับอะไรอีกหลายๆอย่างมีอันนึงนะฮะน้องเขาส่งมาให้มันสอดคล้องกับเรื่องนี้ครับ ก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยฮะ อ่านตามผมนะฮะเรื่องความสะอาดสกปรกของอาหารเนี่ยฮะพูดแทนสุขภาพวันนี้ <laughs> ขอคุยเรื่องนี้หน่อย เนี่ยครับ หลายๆอย่างเนี่ยเราไม่ได้ใส่ใจกับมัน เราก็เลย ไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วบางอย่างรู้โอ้ยอย่าให้เห็นคอเลย เอาให้ อย่าให้เห็นคออันอวบอัน นี่ฮะ7ข้อควรรู้ที่เราอาจไม่ทันนึกนะครับเขาบอกยาคูขวดเล็กๆที่มีส่วนผสมของน้ำตาลทรายขาว6ช้อนชา หรือร้านกาแฟโบราณรถเข็นที่ขายโอเลี้ยงและชาดำเย็นมีต้นทุนค่ากาแฟเย็นแก้วละ3บาทขณะที่ขายเราแก้วละ30โอ้โห ร้านขายน้ำส้มคั้นสดๆตามร้านริมถนนจะมีส่วนผสมของยาฆ่าแมลงอยู่ด้วยเสมอจากผิวเปลือกส้มที่ไม่ได้ล้างหรือล้างไม่สะอาดเนี่ยมันก็จะลิงก์กับอันนี้จะลิงก์กับไอ้เรื่องหมี่เมื่อกี้นะฮะ หรือ 95% ของร้านที่ผ่าไข่ด้วยเชือกด้าย เช่นร้านข้าวหมูแดงร้านก๋วยจั๊บเชือกด้ายนั้นไม่เคยเช็ดไม่เคยล้างไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่เปิดร้านมาโอ้โห 90% ของร้านขายข้าวขาหมูจะเอาคะน้าที่ไม่ได้ล้างไปลวกให้สุกในน้ำขาหมูก่อนที่หั่นเนื้อหั่นผักและตักน้ำขาหมูมาราดข้าวให้เรา 80% ของแม่ค้าขายที่ใส่ถุงมือขายอาหารจะใส่ถุงมือหยิบอาหารและทอนเงินนั่นแปลว่าเราก็ต้องกินเชื้อโรคจากเงินเหรียญ อาหารที่ใส่อาหารใส่ที่ซื้อจากตลาดในตอนเช้า แล้วกลางวันบูดแสดงว่าอาหารสกปรกมีเชื้อแบคทีเรียแต่ถ้าไว้ข้ามคืนแล้วไม่ได้ใส่ตู้เย็นอาหารก็ยังไม่เสียแสดงว่าใส่สารกันบูดโอ้ อาเมนก็มีด้วยประการฉะนี้ครับ คือนอกจากที่เราลืมคิดไปนะครับคุณผู้ชมฮะ บางทีเราก็อยากไปใส่ใจกินกินไปไม่ตายหรอกแต่บางทีมันก็ไม่แน่มันไปสะสมนะ ก็เหมือนกับเวลาที่เราไปตามร้านอาหารนะครับบางทีไปวีนเด็กเสิร์ฟเพื่อนผมคนหนึ่งฮะ AR AR ก็วีนฮะนี่นักร้องเขา AR ก็โป้ยนะเพื่อนผมนี่ AR ก็วีน เด็กเสิร์ฟเสิร์ฟช้าก็บ่น เสิร์ฟอาหารผิดก็โวยวายผมบอกเฮ้ย แกเป็นผู้หญิงไงระวังไหมนะเกิดเขาเข้าไปหลังร้านเขาไปถุยถุยถุยใส่แกงส้มมาแกจะรู้ไหม นะแค่แกงส้มมันเปรี้ยวเกินกินไม่ได้ก็ให้เขาไปเปลี่ยนหรือบางทีเส้นบางทีลงท้องเนี่ยมันก็ลืมไป นะครับแต่เราไปด่าเขาเนี่ยเขาก็เป็นคนเหมือนกันนะถ้าเกิดเขาไปถุยถุยเกิดเขาไปเอารองเท้าแล้วก็เอาผงใส่คนคนจะรู้ไหมไม่มีทางรู้เลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ดิ แล้วแต่ความซวยครับเหมือนในเส้นหมี่เมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมฮะก็แล้วแต่ความ โชคดี หรือซวยของเราเองงั้นเจอพนักงานเสิร์ฟก็ต้องให้เกียรติกันหน่อยนะฮะอย่าไปว่าอะไรเขามากบางทีคนมันเยอะนะ บางทีมันเสิร์ฟผิดเสิร์ฟถูกผมเคยเจอฮะแบบ โต๊ะอื่นได้ก่อนโวยว่าทำไมโต๊ะนั้นได้ก่อนฉันมาก่อนมาบางทีมันโมโหหิวนะเราก็เข้าใจกันเหมือนกัน ทั้งคน ทำงานที่เป็นคนเสิร์ฟบริการแล้วก็เราไปขอบริการเขาเนี่ยนะฮะต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราครับอย่าคิดอะไรแบบมุมของตัวเองอยู่ข้างเดียว นะฮะอ่ะ เบรกหรือยังอ้าวต้องเบรกแล้วครับ ช่วงหน้านะครับผม เรื่องแท็บเล็ตนี่รู้สึกเขาจะโละแล้วนะฮะโครงการนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยานี่น่าสนใจ มีเรื่อง3ล้านล้านซึ่งเขาก็บอกว่ายังไม่ได้อนุมัติอะไรนะ คมนาคมเขาก็เสนอไป ดูเยอะกว่า2ล้านล้าน แต่คำอย่างที่เราบอกในที่ผ่านมาเวลาจัดนะฮะพวก คือตอนนี้เขาก็อยู่ในช่วงปรองดองก็ต้องคุยกันดีๆนะครับแต่บางท่านที่เขารักรัฐบาลที่แล้วเขาบอกทำไมที่รัฐบาลที่แล้วเราว่ากันจังเลย2ล้านล้านอันนี้3ล้านล้านไม่ว่า1 3ล้านล้านยังไม่ใช่ตัวเลขที่แน่นอนเป็นแค่การเสนอของกระทรวงคมนาคม อาจจะหั่นซอยแต่ละโครงการก็ไม่จำเป็นต้องรวมเป็น3ล้านล้านก็ได้ไม่ต้องไปรวมยอดใหญ่รอบเดียวก็ได้2ก็คือคณะใหม่ขึ้นมายังไม่ได้มีเรื่องทุจริต พูดง่ายๆว่า โครงการคมนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าไม่มีเรื่องทุจริตจำนำข้าวอ่ะรัฐบาลที่แล้วนะฮะ ก็อาจประชาชนอาจจะให้อภัยมากกว่านี้แต่มันไปตายตรงทุจริตจำนำข้าวซะเยอะ แล้วเรื่องจำนำข้าวก็มีเหมือนกันนะครับเห็นของผู้จัดการออนไลน์นะครับคุณผู้ชมฮะ เห็นบอกว่า อะไรนะ เนี่ยแม่ทัพภาคที่3สั่งทหารล็อกโกดังข้าวทุกแห่งใส่กุญแจโปะดินเหนียวตีตาซ้ำฮะต้องโปะดินเหนียวด้วย <laughs> ตีตาซ้ำด้วยสงสัยแบบกลัวไง ถ้าเกิดว่าใส่กุญแจเฉยๆใช่ไหมมันอาจจะย่องไปตอนคืนถ้าเกิดโปะดินเหนียวดินเหนียวหักได้แปลว่ารู้แล้วแสดงมันต้องมีคนมาเหมือนเวลาที่เราทำอะไรนะสมัยก่อนนี่เขาใช้คลั่งแล้วนะสีม่วงๆนะฮะ เนี่ยหรือส่งไปรษณีย์เนี่ยปุ๊บเรารู้แล้วเฮ้ยนี่มันผ่านการแกะหรือสกอตเทปเนี่ยอันนี้โปะดินเหนียวฮะยุทธวิธี โบราณ <laughs> แต่ได้ผล เดี๋ยวเราเบรกก่อนครับผม ช่วงหน้าคุณผู้ชมที่ติดตามในอินเทอร์เน็ตนะฮะ หรือท่านที่ ลูกหลานเปิดให้ดูนะครับก็โทรศัพท์มาคุยกันได้นะฮะงดเว้นเรื่องการเมืองส่งเสียงมาหน่อยครับว่ายังอยู่กันไหมหรือหนีไป รายการอื่นหมดแล้ว <laughs> เบรกสักครู่หนึ่งครับ